โนนลัง ลังแห่งไม้เต็งรัง หลายหลากหิน ลูกรังหน้าทึ่ง ชาวโนนลังพร้อมพรั่งเป็นเอก สามัคคีดุจผึ้งต่อสร้างลวงลัง กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านครับ และกราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องผู้มารวมในงานในวันนี้ มารับชมรับฟังการเดี่ยวแคนในวันนี้ครับ กับผมชื่อหมอแคนบกแอวกวน ชื่อจริงของผมคือนายณัฐวุฒิ โนนศรี อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมาจากโรงเรียนบ้านดอนลังวิทยาคารตำบลสวัสถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเมื่อนี้กับผมสีมาเดี่ยวแคนลายบังคับที่ใส่ก็คือลายใหญ่ และลายถนัดของผมคือลายน้อย ขอเชิญรับชมรับฟังด้วยแล้วครับ
อ่ะสวดๆค่ะ ผู้เข้าแข่งขันท่านแรกนะคะ เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ผ่านไปแล้วจบ